อ่าและสิ่งที่บ่าวโม่อยากให้คุณครูออนะ
โดย
ได้เห็นไฮไลท์คือตรงนี้เลยครูออ
ป๊า
เห็นป้ายบอ
ป้ายทางเข้าอันนี้วะ
ทางเข้า แทน
นี่ อ้าว นี่ถ้าบ่ได้มาเห็นกับตาก็จะบ่ฮู้เนี่ยอู้มันเลื่อนแท้
Please put handrail
อ๋อ
เป็นไงครูออ
นี่ นี่
ช่วงบ่ายนะจะเลื่อนลงช่วงเช้าจะเลื่อนขึ้น
น่าอ๋อมันขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไง
คือมันเหมือนเวลาช่วงเช้าคนไปทำงาน
อ๋อ
นะก็จะให้เขาเลื่อนขึ้นตอนเย็นคนเลิกงานประมาณนี้อันนี้อันนี้แบบพวกเราคิดเองนะ
อ๋อ
โอ้เห็นมันเลื่อนยังนี่
นี่ มันเลื่อนเองทุกคน ทุกคนจะพาทุกคนมาตื่นเต้น มาตื่นตาตื่นใจมาชมความเจริญของประเทศไทยอีกตัวหนึ่งนี่นี่อะไรกันป๊ากเนาะทุกคนเป็นกำลังใจให้คน สบายดีเด้อทุกคนนี่มาเบิ่ง โอ้ บ่ใส่คนเลย โคตรเองเลย ปอ
ที่บ้านหดพักหด
ด
แต่คนหดบอก
คนโฮดนี่แหละ
แต่นี่ล่ะ
โอ้อันนี้ อยู่บ้านเฮานี่ใส่คนโฮดนี่แหละแม่น่าทุกคนอยู่นี่นี่บ่แม่นได้นี่
แต่ที่ว่าผู้อ่อนเสียมาตื่นเต้นตึกสูงใหญ่มาตื่นเต้นอันนี้บ่
โอ้ยังบ่เห็นเถื่ออยู่ไสอยู่ไสโอ้
นี่นี่นี่
ปาดอันนี้มันอิหยังไอ้
ตึกแฝด
อันนี้เขาเอิ้นว่าตึกแฟดทุกคน
สำนักงาน บี ที เอส ครับพี่อ
สำนักงาน บี ที เอส แม่นอ้าย
แม่
อ๋อแม่นบ่ทุกคนบอกครูออได้บอกครูออได้อุ้ยตื่นเต้น
ป้าเขาไป บี ที เอสกัน
นี่ บ่าวโบจะพาครูออมา
โอ้โหตรงนี้
เขาจะไปชมเอ่ออหย่างก็สะพาน
ก็ สะพานเลื่อน
สะพานเลื่อนเอง ป้า
อ๋อบุม สุดยอดเลย
โอ้ ตึกแฝด อ๋อ เป็นแนวใดแนวใดแนวใด แนวใดได้เห็นละไปไปทางไหน
ไปยัง ไป
ตึกแฝดอันนี้ตึกแฝด
โอ้โห
ไซ ประเทศไทย บ่ท่าเบิ่งซาดหน้าเด้อความเจริญน่ะ
ว้าว
ให้ได้มาเห็นซาดนี่ บ่ต้องไปบ่ต้องไปยุโรปก็ได้นี่มาอยู่นี่ประเทศไทยนี่
เห็นแล้วก็ สุดยอดไทยแลนด์ไทยแลนด์
<laughs> มาที่ประเทศไทยนี่ บ่ต้องไปไกลก็ได้นี่ โอ้ความอลังการ <laughs> อ๋อ อันนี้มันนี่อย่างไหน
แต่สะพานเชื่อมต่อเข้าไป
อันนี้มันสะพาน ไอ้ใช่ไหมอย่างนี้ น่ะ
มาที่จะพาครัวไป
ฮะจะขึ้นลิฟต์
ขึ้นลิฟต์
โอ้ อุ้ย อันนี้เป็นโทรศัพท์เหรอ
แน่เวลาฉุกเฉินเนี่ย
โอ้
อันนี้จะพาครัวไปสะพาน
ไปสะพานสะพาน
ไปสะพานทางเดินเนี่ย
สะพานทางเดิน
สะพานที่บอกไว้เลยว่า มีบันไดเอ้าลิฟต์มาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่ โอ้
ไปแต่ครัวต้องระวังมารยาทห้ามเสียงดังนะครัว
น่า ไปทางใดทางใด
อ่ะกดเลย
กดทางใด
ที่สองเลขสอง
เลขสองอยู่ใส่เลขสองอันนี้ติ
อ่า
อู้อุ้ยมันปิดเอง
โอเค
อ๋อเพียงแต่กดมันก็ปิดเอง โอ้ยนี่บ่ได้
ดีใจว่าพานักเรียนมาเด้อ
ด้วยด้วยอู้ดู มันอหย่างนี้มันขึ้นมันลง
โอ้โห
อ๋อขึ้นชั้นสอง
และครัวจะตะลึงสิ่งนี้ครัวไม่เคยเห็นนะครัว ตรงนี้ครัวไม่เคยมา
พี่โบมีสองคน โดยบ่เคยมาจักเทื่อ
ไป
ไปทางไหนต่อ
อ๋อเป็นไทยแล้วเป็นไทยแล้ว
อ๋อ ปอด
ไทยแล้ว ไทยแล้ว
ว้าว
แล้วไทยแล้ว
<laughs> ขออนุญาตถ่ายแหละ
พอแล้ว
อ๋อ
อันนี้พาครัวมาดูแต่ครัวต้องดูตอนที่รถไฟวิ่งมานะครัว
ความเจริญ ของประเทศไทย อ๋ออู้นี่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 ไออันนี้มันทางรถไฟลอยฟ้าแม่นบ่
แม่
ปา
มานี่ครัวมานี่มานี่มานี่
ด ไสไส
นี่คือทางรถไฟ
โอ้ ปาดมีกล้องวงจรปิดไล่เถอะ
ครัวอยู่ตรงนี้
ใสใส
นี่ เห็นทางปะ
อู้ หุ่น
เดี๋ยวให้ครัวรอตอนรถไฟมาเด้อ
โดยโดยโดย
ครัวจะได้เห็นความตื่นเต้นอีหยังล่ะ
ยนยนยน
ย่น
ยนมาแล้ว
อ้า
อ๋อ
ยนใหญ่
ประเทศไทย
เดี๋ยวรออีกจิตใจหนึ่งรถจะมา
โอเค รอสำในก็จะรอใด
อยู่ว่าอยู่ว่า
แต่ก่อนที่จะเบิ่งกันรถไฟมาเนี่ย น้องน้อง
รถไฟจะวิ่งมาจากตรงนี้ แต่ว่าปุ๊บมาเลยเนี่ย
น่า
นะ
แล้วมันมันมาแต่คันเดียววะหรือว่ามาสองคัน
คือ อันนี้เขาจะมารางคู่
รางคู่
รางคู่ แล้วก็จะวิ่งมาอันนี้คือกลับเวลาจะเข้าไป จะเข้าไปตรงที่
โอ้ยเอ้า
ที่เขาจอดจะวิ่งตรงนี้
อันนั้นคือบอกวอกแวกนั่นน่ะทาง
นะ
อันนั้นมันสับสนนั่นนั่นทาง
คือทางด่วนจะเป็นทางที่เลี้ยวเข้าไปตรง อู่ซ่อม
อ๋อเน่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 ทุกคน โอ้
ตรงนี้จะเป็นสถานีซ่อม สถานีที่ซ่อมไอ้รถไฟนะจะเลี้ยวเข้าตรงนี้
อ๋อ
ส่วนตรงไปก็จะไปนู่นเลยสถานี สถานีหมอชิด นี่มาแล้วมาแล้ว
อ๋อ ใช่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  ป๊อดคุณมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นพอตื่นเต้นพอ เออนักเรียนมาเบิ่งแน่
มาเด้อมาเด้อลูกศิษย์ครูออมาเบิ่งคุณ โอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
้ อันเขาเอิ้นมา คือแต่อันไส้เดือน
ฮะ
<laughs> คือแต่ไส้เดือน
คือวางสัน
มันยาว
ครูออนับว่าโชคดีนะ
โชคดีที่สุดที่ได้มาเห็น
จะมีคนอิจฉาครูออนะเนี่ย
เอา บ่จำเป็นต้องไปฮอด ยุโรปอเมริกานี่มาประเทศไทยนี่ก็ได้เห็นแล้ว นี่ ปอด มาเทื่อหนึ่งซองขั้นใดบ่
ได้เพราะว่าเป็นร่างคนละร่างดิ
อ๋อนี่ โอ้โอ้มันอุ้ย อุ้ย ทะลุมาทางนี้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  ว้าว พูนไปพุ่นแล้วอ่ะถ้าเบิ้งมันจะไปทางใด ไปซื่อๆบ่ อุ้ย
เป็นจังไดครูออเป็นจังได
ไปซื่อๆหน่อยเนาะ
ไปซื่อๆครูออ
โอ้ตังงึด เอ้า
ตรงนี้ครูตรงนี้
ทางไหนทางไหนไอ้ ป้า
ดูหน้าตาครูออก็ยิ้มมีความสุขแท้
โอ้มาประเทศไทยนี่บ่มีความสุขในภัยบ้าเลยแหละ
โอ้
ตื่นตาตื่นใจอ่ะตื่นเต้น
นี่ครูออ
ป๊า ดพอเอ้ยแม่เอ้ย
เว้ยอยากอายลูกศิษย์เลยเด้อยากอายลูกศิษย์เลยเด้
อ๋อ สถานีหมอชิดน่ะนี่
ไปเราจะไปกัน
ป๊า ดทาง
ครูออครูออสังเกตไหม ตรงเนี้ย จะเป็นเหมือน
เออเขาเฮ็ด
เหลืองๆเป็นขั้นๆนะครูออ
เขาเฮ็ดเฮ็ดอย่างอันนี้นายนี่นี่
ก็คืออันนี้จะให้อย่างที่บอกว่ามีผู้พิการทางสายตานะ
อ๋อ
เวลาเดินไปแล้วปุ๊บและจะเป็นเหมือนพื้นที่ต่างระดับ พื้นที่ต่างระดับเนาะเนี่ย
อ๋อ แล้วค่ะก็จะให้เขาจับแบบนี้เนาะ
จับแล้วก็จะเดินพื้นที่ต่างระดับก็จะต่ำไปเรื่อยๆต่ำไปเรื่อยๆได้ครูออ
อ๋อให้เขาจับอันนี้
โอ้
แล้วก็มา
ยอดนี่ฝรั่งคงชอบเลย
นี่เขายังถ่ายคลิปให้
ฝรั่งถ่ายคลิปเลยประเทศไทยที่สุดยอด
ปอดนี่ อันนี้กลางกรุงเทพนะ
อันนี้กรุงเทพอันนี้คือหมอชิด
อันนี้กรุงเทพนะ
และนี่
มึง อันนี้มันอย่างนี่ตู้ดับเพลิง ปอ
นี่ยังไง
ถ้าตามนี้ก็ตู้ดับเพลิงไหมน่ะน้องอ่านชื่อปะ
สาวลาว
เขาเอาเขาเอาใส่ ดับดับเพลิง
กรณีฉุกเฉิน
อ๋อ
นะต้องมีนะนะ
ทางดับเพลิง
ทีนี้จะพาครัวไปดูตรงนี้ครัวสิ่งที่คือไฮไลท์อยากจะพาครัวมา
ทางไหนทางไหน ทางไหนอีกทางไหนอีก
คือทางเลื่อน
อยู่ไส
หน้าเราเด้อ
ทางหน้ามีทางเลื่อน ป้า
ตอนนี้ดูหน้าตาครูออนี่รู้สึกว่ายิ้มนะฮะ
หมดมือเลยแค่แห้งหมดมือเลย
คือ
บอ
ครูออมานี่คือเรียนเรียนรู้นะฮะแล้วก็ได้เห็นเห็นไหมมีรูปไหมครู จุดนี้ครูอคือไม่เคยมา
บอบอ
และจุดที่ได้เห็นรถไฟวิ่งข้างล่างคือครูออไม่ได้เคยเห็น
แมนบ่เคยเห็น
วันนี้ถือว่าคุ้มค่ามากครูออกับการเห็นมาเห็นเนี่ย
แมน อ๋อ
แล้วครูอมีอะไรอยากจะบอกลูกศิษย์ไหม
มีมีมี ถ้ามีโอกาสอยากให้มาเบิ่งเด้อ อยากให้มาสัมผัสให้เห็นตัวจริงว่าประเทศไทยเจริญไปไกล ไปไกลเจริญไปไล่ไปไกลเนาะ เกินที่เราเห็นอยู่ในโลกโซเชียล แล้ว บอกแล้วว่าอีกจะบอกทุกคลิปเลยเนาะ คือเขารักษาความสะอาดประเทศไทยนี่รักษาความสะอาดนี่เห็นบอกนี่ เห็นบอกเหยื่อเห็นบอกขี้ฝุ่นบ่เห็นเลยฝุ่นยาวไปหอดฝุ่นบ่เห็น บ่เห็นเลยขี้ฝุ่นบ่เห็นหรือขี้เหยื่อ เนาะ ความเป็นระเบียบ เนาะวินัยของคนไทย โห ป๊าดไปทางไหนก็อยากเบิ่งกว่า ป๊าด ป๊าดมาทางนี้ก็แม่น ป่า
ฮะ
เห็นป่าเห็นตึก
อันนี้คือสวนจตุจักร
อันนี้ส่วนจตุจักรนะ
แม่
โอ้ พุ่นทั้งพุ่นกับแม่นตึก อันนี้ก็แม่นสวน
ตึกที่เราไปกันนะครูอ๋อ
อ๋อตึกกระจกเมื่อกี้หั่น
แม่
โอ้ยังบ่เห็นเทื่ออันทางเลื่อนหั่น เขาเอิ้นไหมยัง
นี่ครับครูอ๋อ
ยังบ่ฮอดง่ายเทื่อ
วันนี้ก็ดีใจได้พาครูมานะครับรู้สึกว่าจะยิ้มตลอดทางเลยครูครับ
ยิ้มมีความสุขอันนี้อ่ะยิ้มความสุขยิ้มมีความสุขว้า
มีความสุขและนี่คือ สิ่งที่อยากจะให้ครูให้บอกลูกศิษย์ได้เรียนรู้ครับตู้ดับเพลิง
นี่
ตู้ดับเพลิง
เขาเอาไว้ดับตอน
ตอนนี้เกิดอัคคีภัยฉุกเฉิน
ตอนนั้น อ๋อถ้าว่ามีอัคคีภัยแล้วเขาจะเอามาดับดับเพลิงดับไฟแม่นบ่
นะครับ ถูกต้อง
อ๋อ
เอฟ
ยังไก่บอบอนัน
เรื่องไหน
อ๋อทั้งหน้าหัน อ่า
ดาราเห็นเจ้าหน้าที่
อีกอีกจักหน่อยอีกจัก
เห็นเจ้าหน้าที่เนี่ย
อีกจักหน่อยละ สิฮอดแล้วทุกคน อายมาอยู่ประเทศไทยนี่โดนเนาะ อายคือจะได้แบบ
ก็ยี่สิบปีหน่อยๆ
ได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ประเทศไทยเนาะ
ก็ได้เรียนรู้จากประเทศไทยนั่นแหละ
ขนาดอายมาอยู่นี่นะอายยังแบบว้าวเห็นเราแบบสิ่งแปลกใหม่ เห็นความเจริญของประเทศไทยและน้องนะเดินเดินมาเทื่อนึงนะ <laughs> น้องรู้สึกว่าโอ้มีความสุขแหงที่ได้มาเห็นแบบนี้นะ ป๊าด ยิ้มแบบบ่ฮุบบ่ฮุบแขวเลยทุกคน
บ่อยากอายนักเรียนเลยบ่เนาะ
<laughs> ฮะ
บ่อยากอายลูกศิษย์เลยบ่
บ่ก็แนวเราบ่เคยเห็นเนาะ
อ่าและสิ่งที่บ่าวโม่อยากให้คุณครูออนะ
โดย
ให้เห็นไฮไลท์คือตรงนี้เลยครูออ
ป๊า
เห็นป้ายบ่
ด ป้ายทางเข้าอันนี้วะ
ทางเข้า แทน
นี
และนี่คือทางเลื่อนที่เราไม่ต้องเดินครูออ
่ โอ้ทางเลื่อน
อืม
อุ้ยย้อนแสงเนาะ
นี่ครูออเห็นบ่
อ้าว นี่ถ้าบ่ได้มาเห็นกับตาก็จะบ่ฮู้เนี่ยอู้มันเลื่อนแท้ อ๋อ
เป็นไงครู
นี่ นี่
ช่วงบ่ายนะจะเลื่อนลงช่วงเช้าจะเลื่อนขึ้น
น่าอ๋อมันขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไอ
คือมันเหมือนเวลาช่วงเช้าคนไปทำงาน
อ๋อ
นะก็จะให้คนเลื่อนขึ้นตอนเย็นคนเลิกงานประมาณนี้อันนี้อันนี้แบบพวกเราคิดเองนะ
อ๋อ
เห็นมันเลื่อนยังนี่
นี่ มันเลื่อนเองทุกคน
และครูจะได้ยินเสียงตรงนี้ครู จะมีคนยืนพูดตรงนี้ครู
อยู่ใสอยู่ใส อ๋อ ยังมาคนอยู่ใสมาเบา อ๋อ อันนี้บ่
แมน
โอ้ยนี่
สิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway. Please pay attention.
ถ้าครูระวังถ้ามีคนมายืนตรงนี้มาได้เลยครูเด้อ
โดย
นี่ตรงนี้เห็นไหม ครูระวังนะบริเวณนี้
อ๋อ
นี่ครูดูนี่
โอ้อันนี้มีอีก
Please hold handrail
โอ
นี่มีคนพูดด้วย
้ นี่คนเบาอยู่นี่
กรุณาจับราวจับมือเมื่ออยู่บนทางเลื่อน
เขาบอกให้จับราวนี่ค่อยจับอันนี้
เป็นยังไงประเทศไทยดีบ่
อ๋อ ดี บ่ได้ยาง
นี่แหละทำเพื่อประชาชนนี่คือภาษาของแท้
โอ้อันนี้ของแท้เนาะอันนี้แหละเพิ่นเอิ้นว่าทำเพื่อประชาชนของแท้แหละนี่
ความสะดวกสบายนะที่อยากให้เห็นนะ ก็คือฝากที่วิดีโอนี้ไปให้นักเรียนของครูอนะฮะน้องๆลูกศิษย์นะได้ได้เห็นนะเพื่อเป็นแนวทางในการเรียนรู้นะว่าประเทศไทยเป็นแบบนี้
แมน
นะนี่คือความเจริญของประเทศไทย นะครับ เพื่อนบ้านเห็นแล้วเขาอิจฉานะฮะเสียดายแทนนะเสียดายแทน
แมน
เพื่อนบ้านนะที่ไม่มีโอกาสวันนี้บ่าวโบเองก็มีความเต็มใจที่จะพาครัวมาจุดนี้ตรงนี้ครัวบอกเคยมา
แมน
บอกเคยมา
ครั้งแรกในชีวิตอ่ะได้มาเห็นอย่างยืนซื่อๆมันก็ไปเองอ่ะ
โอ้ ยซื้อ
โอ้ ยืนซื่อๆนี่ คือแต่ เป็นผู้วิเศษนะ เมื่อแม่นครูเป็นผู้วิเศษแล้วบ่ตอนนี้ เป็นคนวิเศษไปอีกหนึ่งวัน <laughs> ยืนวันเดียวแล้วไปเองค่ะนะ
ก็ทุกคนครับนี่คือ
<laughs> เป็นผู้วิเศษแล้วหนึ่งวัน
ที่โอเองพาครูมาและสัมผัสด้วยตาของตัวเองนะ
เคยเห็นแต่ในหนัง
ที่เห็นความสะดวกสบายของประเทศไทยครูอรู้สึกว่าครูเห็นแล้วครูชอบดีใจยิ้มนะครับ
แมน
นะฮะขอบคุณประเทศไทยนะขอบคุณเมืองไทยที่มีสิ่งดีๆให้พวกเราได้นำเสนอนะขอบคุณประเทศไทยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้
ก็ฝากรับชมเพียงเท่านี้กันแล้วกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้
อ
Kru orlada นะครับ Kru orlada นะฮะ
ฝากช่องนะเด้อสบายด
สวัสดีครับครูอ ช่องอะไร
ี
ช่องอะไร ช่องอะไร
ว้า ว้า
ช่องอะไร
ช่อง Kru orlada ไปกดติดตามให้เด้อทุกคน
สวัสดีครับ
<laughs> หมอชิด นี่อันนี้ลงสวน อ๋อความสะดวกส บายประเทศไทย เห็นแล้วเป็นจังได ทุกคนเห็นแล้วเป็นจังได ความเจริญทันสมัยสะดวกสบาย ก็ต้องหาซาดมาซาดนี่ก็ได้สัมผัสแล้วพอแม่เอ้ย นี่เจนี่พิมพ์เบิ่งเด้อนี่ เมื่อไรมากวาดมาเก็บ <laughs> เมื่อไรมากวาดมาเก็บ สะอาดอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะว่าคนไทยเขารักษาความสะอาดช่วยกันทุกคนนี่เห็นบ่ทางนี้ก็แม่นสวน ทางนี้ก็แม่นสวนตึกเนาะเป็นตึกเป็นอาคาร
เป็นตึกซ่อม้
โอ
โรงซ่อมรถไฟรถไฟฟ้าจะวิ่งเข้าตรงนี้
โรงซ่อมรถไฟ โอ
ซ่อม้บำรุง
ป๊อดชนรถไล่แท้ โหรถไล่แท้ทางนี้น่ะ ป๊อดไหนเห็นบ่ ความไล่ ทางนี้ก็ส่วนส่วนจตุจักร ฝากทุกคนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Kru orlada เด้อกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เนาะสำหรับคลิปนี้ Kru orlada จะจบคลิปไปซ้ำนี้ก่อนพบกันคลิปหน้าตื่นเต้นไปน้ำกันทุกคน